การทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความร้อนและความเย็นต่อวัตถุ สวัสดีค่ะน้องๆ คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อเวลาที่เราออกแรงทุบวัสดุบางชนิดอย่างเช่นแก้ว จะทำให้วัสดุนั้นแตกหักหรือแยกชิ้นส่วนออกจากกัน และเมื่อเราออกแรงดึงวัสดุบางชนิด เช่นยาง เมื่อปล่อยมือแล้ววัสดุจะกลับสู่สภาพเดิม วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าถ้าหากเราเพิ่มและลดอุณหภูมิให้กับวัสดุแล้ว วัสดุจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
คุณครูคะ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการทุบการดึงไปแล้ว ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงไป
มีสิคะ พวกเราเคยสังเกตน้ำแข็งหรือเปล่าคะว่า เวลาเราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว น้ำแข็งจะกลายเป็นอะไร
น้ำแข็งจะละลายเป็นน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราเอาน้ำแข็งออกมาจากตู้เย็น น้ำแข็งก็จะละลายกลายเป็นน้ำค่ะ การที่น้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำก็คือการเปลี่ยนแปลงวัสดุเมื่อให้ความร้อนนะคะ การให้ความร้อนในที่นี้ก็คือเมื่อเรานำน้ำแข็งออกจากตู้เย็นที่มีความเย็น เมื่อเรานำมันออกมาวางไว้ข้างนอกที่มีอุณหภูมิสูงกว่าในตู้เย็น น้ำแข็งก็เกิดการละลายกลายเป็นน้ำ แล้วถ้าเกิดว่าครูให้ความร้อนกับน้ำที่ละลายออกมาต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
เป็นควันหรือเปล่าคะ หนูเคยเห็นแม่ต้มน้ำแล้วมันมีควันขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะพลอย ถ้าหากเราให้ความร้อนกับน้ำต่อไป น้ำจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวมาเป็นไอน้ำ ก็คือควันที่พลอยเห็นล่ะค่ะ
วัสดุรอบๆตัวของเราแบ่งออกเป็นสามสถานะนะคะน้องๆ คือของแข็ง ของเหลว และไอน้ำ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสถานะได้ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงสถานะของน้ำ จากของแข็งไปเป็นของเหลว อย่างที่พลอยถามครูไพลินไปเมื่อสักครู่ เป็นการเพิ่มอุณหภูมิค่ะ
มีการเพิ่มอุณหภูมิ แล้วการลดอุณหภูมิล่ะคะ
การลดอุณหภูมิก็ทำตรงข้ามกันกับการเพิ่มอุณหภูมินะคะ ก็คือเราต้มน้ำเสร็จแล้ว ปิดฝาหม้อ แล้วทิ้งไว้สักครู่ เราไปเปิดดูจะพบว่ามีไอน้ำอยู่บนฝาหม้อ เมื่อเรานำน้ำนั้นไปแช่ในตู้เย็น น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ
การเพิ่มความร้อนคือการทำให้น้ำร้อนขึ้นแล้วเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวและถ้าทำให้น้ำร้อนเพิ่มมากขึ้นอีกน้ำก็จะเปลี่ยนของเหลวเป็นไอน้ำส่วนการลดความร้อนคือการทำให้น้ำเย็นลงเปลี่ยนจากไอน้ำเป็นของเหลวและถ้าทำให้อุณหภูมิลดลงไปอีกน้ำจะเปลี่ยนจากของเหลวเป็นของแข็งหรือสรุปง่ายๆก็คือการเพิ่มความร้อนคือการให้ความร้อนกับวัสดุนั้น การทำให้เย็นลงคือการทำให้ความร้อนในวัสดุนั้นลดลงค่ะ ตัวอย่างของการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความร้อนและความเย็นต่อวัตถุ อย่างเช่นเทียนไข เมื่อเราจุดเทียนความร้อนจะทำให้เทียนละลายและเกิดเป็นน้ำตาเทียนขึ้นมาแต่เมื่อเราดับเทียนและเมื่อน้ำตาเทียนเย็นตัวลงก็จะกลายเป็นเนื้อเทียนค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะไปทดสอบความรู้ที่เรียนมากันในวันนี้กับช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ
ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อให้ความร้อน กระดาษกลายเป็นขี้เถ้า ข้อใดเป็นการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อให้ความเย็น การทำน้ำแข็ง สิ่งของในข้อใดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อได้รับความร้อน ขวดพลาสติก กระดาษเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการเผาไหม้และกลายเป็นขี้เถ้าสีเทา การทำน้ำแข็งเป็นการทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงเมื่อให้ความเย็น คือน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งเมื่ออุณหภูมิลดลง ขวดพลาสติกเมื่อได้รับความร้อนจะเกิดการบิดเบี้ยวและละลาย และอาจมีสารเคมีปนเปื้อนออกมาด้วย อาจจะเป็นอันตรายกับตัวของเราได้ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ว่าเมื่อวัสดุได้รับความร้อนและความเย็นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง คราวหน้าจะมีอะไรสนุกสนุกอีก ต้องติดตามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เด็กดีอย่าลืมทำการบ้าน และอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเป็นประจำนะคะ บ๊ายบาย